สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับรายการ
กินได้
กิน
ค่ะ วันนี้พบกับเมนู
แห่งความคิดถึง
ใช่ที่เราเคยกินจากอเมริกา วันนี้เราจะมาทำที่ประเทศไทย
นั่นก็คือ
crab rangoon เย้
เริ่มจากการที่เห็นเอ่อ Little Monster
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากกินเลย
ตามค่ะ
คิดถึงเลย
ใช่
ไปดูกันฮะ
ไปค่ะ วัตถุดิบจ้า โอ้ย
น่ากินมากค่ะ โอ้โห
อ่าโอเคโอเค
ประมาณนี้แหละ
ได้ไส้แล้วนะฮะ
ถึง session ห่อค่ะ
เย่
มาลุ้นกัน ห่อเกี๊ยวกันฮะ
หอเกี๊ยวจ้า
สิ
โอ้ย
เอา
เอาแล้วเด้อ
ต้องแค่ไหนวะ
นั่นดิ ประมาณนี้พอไหม น้อยไปปะ
ใจตุ้มตุ้ม
อย่าตู้มมากเดี๋ยวแตก <laughs> ออกมาเฮ้ยทำไมน่ารักอะ
น่ารัก เหมือนกันค่ะ ใช่ผมตู้กว่าเฉย
น่ารักมาก
ๆเฮ ไปห่อกันต่อฮะ
ผ่านไปหนึ่งเออโอเค
Two hours later.
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เย้ สวยงามมาก
ตอนเริ่มกับตอนจบคนละทรงนะครับ
ไปทอดกันค่ะ
โอ้นิ่งกิฟ
นิ่ง นิ่งสนิท
นี่นะคะ แปลว่าน้ำมันยังไม่ร้อน
อย่าเพิ่งรีบใส่เข้าไป
โอเค ให้น้องแช่น้ำมันไปนิ่งเหมือนเดิม
โอเคน้องดีขึ้น น้องก็ฟูอยู่นะ
ให้น้องแบบว่าสปอกไง
อ๋ออุ้ยฟูอยู่
เสร็จฮะ ถึง session ที่สำคัญที่สุดครับ
โหดมาก
ลองชิมกัน ใช้มือไปเลยใช้
เอามา
Cheers
จน
หืม ร้อน
อืม อืม
อร่อย
อืม
ขิงดี
จริงทำให้แบบมันแบบ
fresh
อืม
มันไม่เลี่ยนอ่ะ
จริงคือเราบอกยังเราใส่อะไรบ้าง
ตามสูตรเลยค่ะ
อืม อืม อร่อย
เราต้องพูดสโลแกนด้วยอ่ะ
crab rangoon กินได้
กินได้